ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลป่าตันในสังกัดสกรอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ชุมชนน้ำปลาร้าปรุงสุก ผลิตภัณฑ์ชุมชนน้ำปลาร้าปรุงสุกตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางมีกลุ่มผู้สูงอายุบ้านป่าตันใต้เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ภายใต้แกนนำของนางนิตยาสุสาผู้เป็นวิทยากร สกรตำบลป่าตันได้ทำการสำรวจความต้องการด้านอาชีพของกลุ่มเป้าหมายซึ่งก็คือประชาชนบ้านป่าตันใต้หมู่ที่หกตำบลป่าตันพร้อมกับการนำนโยบาย จุดเน้นการดำเนินงาน และได้รับมอบหมายให้จัดกิจกรรมในพื้นที่เพื่อเป็นการเสริมสร้างทักษะอาชีพให้แก่ประชาชนโดยกลุ่มเป้าหมายมีความต้องการทำน้ำปลาร้าเพราะเล็งเห็นว่า น้ำปลาร้าเป็นวัตถุดิบหลักในครัวเรือนวัสดุที่ใช้มีอยู่ในชุมชนสกรตำบลป่าตันจึงได้จัดทำโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนการศึกษาแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจวิชาการทำน้ำปลาร้าหลักสูตร ห้า ชั่วโมงให้กับกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ตำบลป่าตันเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายมองเห็นช่องทางในการประกอบอาชีพและสามารถนำไปเป็นอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้เพิ่มให้กับตนเองและครอบครัวได้ กระบวนการผลิตน้ำปลาร้ามีดังนี้วัตถุดิบได้แก่ ปลาร้าปลากระดี่ ห้า กิโลกรัม สับปะรด ห้า กิโลกรัม ใบกระถินฝักกระถิน สามร้อย กรัม ใบหม่อน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ใบน้อยหน่า หนึ่งร้อย กรัม น้ำตาลปี๊บ สิบ กรัม กะปิ สิบ กรัม กระเทียมดอง สิบ กรัม น้ำกระเทียมดอง สามร้อย กรัม น้ำเปล่า ห้า กิโลกรัม ขั้นตอนการทำน้ำปลาร้า หนึ่ง นำปลาร้าปลักระดีลงไปต้มในหม้อ สอง ตามด้วยสับปะรดใบกระถินฝักกระถินใบหม่อนใบน้อยหน่า กะปิ ค่อยๆทยอยใส่น้ำตาลปี๊บกระเทียมดงโดยต้องทำการบุบหัวกระเทียมดงให้พอแตก สาม ใส่น้ำกระเทียมดงเติมน้ำเปล่าเคี่ยวสามชั่วโมงจนน้ำปลาร้าข้น สี่ กรองเอาแต่น้ำปลาร้า ห้า ต้มน้ำปลาร้าให้เดือดอีกครั้ง หก พักไว้ให้เย็นแล้วกรอกใส่ขวด ช่องทางการจำหน่ายสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook นิตยาหน่อไม้หวาน ห้า นาที หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม สอง เก้า สี่ แปด สาม และสกรตำบลป่าตัน ราคาในการจำหน่ายขวดละ ยี่สิบเก้า บาท ห้า ขวด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท
ส่วนปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน กลุ่มของบ้านป่าตันใต้ ยังขาดความรู้ในด้านการออกแบบบรรจุภัณฑ์ แนวทางในการพัฒนาผลิตภัณฑ์น้ำปลาร้า คือ การผลักดันสินค้าให้เป็นวิสาหกิจชุมชนของบ้านป่าตันใต้ต่อไป
สกรตำบลป่าตันขอขอบคุณค่ะ